มาเด้อครับมื้อนี้สิเสนอ เมนูแกงหน่อไม้ใส่บักอึครับ มีผักกะแยง หน่อไม้ ข้าวเบื่อ บักพริก กระดูกหมูครับ มาเลยครับ ขั้นตอนแรกก็ต้องใส่หมูแล้วก็ใส่หน่อไม้ ใส่บักพริกลงไปครับ แล้วแต่ผู้ใดมักเผ็ดบ่เผ็ดเด้อครับ แล้วก็ข้าวเบื่อครับที่ตำไว้ สิได้เฮ็ดให้น้ำมันข้นข้น แล้วก็ใส่หอมนำครับ หอมแดง เห็ดหูหนูนำครับ แล้วแต่คนมักเด้อครับ อันนี้ยำกึดกึด ใส่บักอึลงไปกับลูกโดด นี่ ใส่แล้วก็สิมาเป็นนี่ครับ แล้วก็สิปรุงรสครับผม นี่ใส่ผงชูรสครับ ใส่หลายแซ่บหลาย นี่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  แล้วก็ใส่เกลือลงไป ใส่ปลาแดกครับ ความหอมครับ อื้อ เค็มเค็มเค็ม ใส่ปลาแดกลงไปแล้วก็คนจักหน่อยครับ นี่ เอ้ย เป็นตาแซ่บคักครับ เป็นตาแซ่บเด้ หม้อเดือดแล้วแล้วสุกแล้วก็ขั้นตอนต่อไปก็ใส่ผักครับผม ผักกะแยงเด้อครับนี่ สิได้หอมหอม ใส่หมดเลย แฮ่งใส่หลายแฮ่งหอมครับ แล้วก็ แล้วนี่ครับผักขาครับ ชะอมนะครับ ผักขา นี่ ผักหลายกว่า ผักหลายกว่าหน่อไม้แล้วบัดนี้ รอให้หม้อเดือดครับ ใส่แล้ว เป็นตาแซ่บบ่พี่น้อง นี่ อืม เป็นตาแซ่บเด้ ซิมซิมแบบนี้ต้องซิม ซิมเบิ่งซิมเบิ่ง อืม เป็นได แซ่บแล้ว แซ่บแซ่บครับ ไปลองเฮ็ดเบิ่งนะครับพี่น้อง สูตรนี้ครับ แซ่บ